สวัสดีชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกทุกคนทุกท่านค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นการทำนายดวงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ชาวธาตุน้ำในไทม์ไลน์ช่วงเดือนมกราคมปี 2569 นะคะ ก็ Happy New Year แล้วก็ Merry Christmas ชาวธาตุน้ำทุกคนทุกท่านด้วยค่ะ ช่อง channel อาจารย์ปัชดูดวงไพ่ทาโร่ช่องนี้ทำให้ทุกคนทุกท่านได้รู้สึกเหมือนดูดวงเป็นการส่วนตัว เพราะว่าเราจะนำคำถามยอดฮิตมาตอบให้กับทุกคนทุกท่านด้วย ใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์pathora99 นะคะ ที่คอมเมนต์ปัจจะแปะลิงก์วิดีโอคำแนะนำในเรื่องของการจองคิวดูดวงเอาไว้ให้ด้วย ใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถกดลิงก์เข้าไปศึกษาอ่านเพิ่มเติมได้เลย หรือใครที่มีคำถามและข้อสงสัยในเรื่องของการดูดวง สามารถกดลิงก์เข้าไปศึกษาอ่านเพิ่มเติม เพื่อความสบายใจของทุกคนทุกท่านได้นะคะ ช่องปัดนะคะดูได้ทั้งลัคนาราศีแล้วก็เดือนเกิดค่ะ เน้นไปที่ราศีก่อนนะคะ แล้วก็ไปดูที่ลัคนาเปรียบเทียบเพิ่มเติม สิ่งดีๆเก็บไว้ สิ่งที่ไม่ดีปล่อยวางมันไป หรือว่านำไปวางแผนลดความเสี่ยง ก็สวัสดีชาวธาตุน้ำทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ในไทม์ไลน์ปี 2569 พลังงานของดาวพฤหัสโดดเด่นมาก เป็นพลังงานที่เข้ามาเพื่อปรับความสมดุลชีวิต ไกล่เกลี่ย เคลียร์ให้ถูกที่ถูกทางถูกคนถูกเวลาแล้วก็ถูกต้องด้วย สิ่งที่ดีจะอยู่ต่อไปค่ะ สิ่งที่ไม่ดีก็จะมลายหายไป อะไรที่เป็นของเรา เป็นวาสนาของเราที่ควรจะต้องได้รับ แต่พลัดพรากจากไป มีโอกาสจะกลับมาใหม่ได้ในปี 2569 เป็นปีที่ดาวพฤหัสเป็นแสงนำทาง ให้สามารถเริ่มต้นใหม่ได้ไปในทางที่ดี ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ที่อยากจะเริ่มต้นใหม่ในปี 2569 นะคะ ชาวราศีมีนค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีดาวเสาร์อยู่ในเรือนชะตา คือดาวเสาร์เองเนี่ยก็ไม่ได้ทำงานเป็นประเด็นเป็นปัญหาในเรื่องของความรักกับชาวราศีมีนนะ แต่สำคัญคือชาวราศีมีนเองก็ต้องเลือกคู่ตามพลังงานของดาวพฤหัส ก็คือถูกต้องตามกฎหมายถูกต้องตามศีลธรรม ถึงจะเป็นคู่บุญคู่บารมีแล้วก็มีการส่งเสริม เพราะว่าดาวเสาร์เป็นดาวบาปพระเคราะห์ เวลาอยู่ในเรือนชะตาแล้วเราทำผิดศีลหรือมีคู่นะแบบผิดศีลผิดที่ผิดเวลาเราก็มีโอกาสที่จะได้รับในเรื่องของเคราะห์กรรมหรือความทุกข์ยากจากเรื่องของความรักได้นะ โดยเฉพาะกลุ่มรักซ้อนรักสามเศร้าชาวราศีมีนอย่าไปข้องไปเกี่ยว เจอคนไม่เคลียร์ไม่ต้องเข้าไปในความสัมพันธ์เลย เพราะว่าพลังงานของดาวพฤหัสที่เป็นดาวเจ้าเรือนของชาวราศีมีนส่งผลดีกับชาวราศีมีนอยู่แล้วทำให้ชาวราศีมีนเจอในเรื่องของความรักเนื้อคู่คู่ครองที่ดีได้นะคะ ส่วนชาวราศีกรกฎค่ะกรกฎอ่ะเป็นกลุ่มราศีที่ปีนี้จะมีดาวพฤหัสย้ายเข้ามาในเรือนชะตาช่วงประมาณกลางปีนะคะแล้วก็อยู่ตั้งแต่ 31 พฤษภาคมค่ะจนถึงช่วงประมาณเดือนตุลาคมเลย เป็นการเข้ามาเพื่อทำให้ชาวราศีกรกฎเนี่ยหลุดพ้นในเรื่องของกรรมเก่า นะแล้วก็คลี่คลายในเรื่องของปัญหา ยกระดับชีวิตของชาวราศีกรกฎให้ลงตัวแล้วก็ไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นในเรื่องของความรักคู่ครองชาวราศีกรกฎก็เลยอาจจะลงตัวได้แล้วก็เจอคนที่ดีได้ที่ผ่านมาเนาะกรกฎเองก็จะเจอเรื่องของความรักเนื้อคู่คู่ครองได้นะแต่ว่าด้วยดาวพฤหัสเดินเสียก็เลยทำให้เจอได้แต่ลงตัวไม่ได้ในไทม์ไลน์ที่ดาวพฤหัสเดินดีในไทม์ไลน์ของกลางปีก็มีโอกาสจะส่งผลทำให้ชาวราศีกรกฎ happy ในเรื่องของความรักได้นะคะ แล้วก็ชาวราศีพิจิกค่ะราศีพิจิกเนี่ยปัดมองว่าเป็นปีที่ระวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เป็นมุมผิดศีลโดยตรงเลยถ้าใครเป็นประเด็นเรื่องแบบรักๆเลิกเลิกไม่ชัดเจนรักซ้อนรักสามเศร้าคนเจ้าชู้ อันนี้เป็นประเด็นนะคะและยิ่งถ้าไปอยู่เข้าคู่กับกลุ่มชาวธาตุไฟด้วยนะจะต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหาความรักหรือเกณฑ์การจบและเริ่มต้นใหม่มันจะทำงานได้แต่ถ้าเกิดใครเนี่ยที่เป็นมุมของคนโสดนะคะจะรอในเรื่องของความรักหรือความลงตัวมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้กับชาวราศีพิจิกนะคะ แล้วก็ระวังมากหน่อยปัญหาความรักก็ในช่วงประมาณปลายปีหรือสิ้นปีนะชาวราศีพิจิกก็เน้นเรื่องของการทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันเอาไว้ให้มากนะคะ ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะในไทม์ไลน์ช่วงเดือนมกราคมพลังงานไพ่ใบแรกขึ้นเป็น Justice เลย Justice แปลว่าคนมีเจ้าของชาวราศีตุลการคุยการเคลียร์การตกลงเอกสารสัญญา พลังงานไพ่ Justice ให้2มุมมองค่ะต้องดูไพ่ต่อนะดูไพ่5ใบก่อนว่าพูดถึงเรื่องอะไรจะตกลงเป็นคู่เป็นแฟนแต่งงานกันอย่างเป็นทางการหรือหมายถึงการคุยหรือการเคลียร์นะคะ energy ไพ่ขึ้นมาแบบแอบลุ้นพอสมควรนะปีนี้ก็เป็นปีที่ถ้าถามว่าชาวธาตุน้ำเลือกคู่เลือกแฟนเลือกให้เคลียร์ไปเลยก็เป็นข้อดีค่ะอย่าไปอยู่ในมุมที่แบบว่ารักบังตาปัดบอกไปแล้วใช่ไหมรักบังตาแปลว่าอะไร รักเขาอะแต่เขามีเจ้าของแล้วก็รอเป็นตัวจริงรอเขาเคลียร์ตัวเองคือถ้าเราอยู่ในมุมที่รอแล้วสมหวังค่อยว่ากันนะแต่ถ้ารอแล้วดูแบบว่ากลายเป็นโทษทุกข์กับตัวเองมันก็ไม่ดีนะอันนี้ก็ต้องแบบว่าเลือกให้ตัวเองให้ดีด้วยใช่ไหม พลังงานไพ่ของ Justice ขึ้นมาในใบแรก Energy ของ Justice ต้องคุยเคลียร์กันแบบมีเหตุมีผล ไม่อย่างนั้นเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ได้นะคะแล้วก็ไม่ค่อยแนะนำให้ชาวธาตุน้ำไปเกี่ยวข้องกับเรื่องรักซ้อนเพราะว่ามีความเสี่ยงในเรื่องของการถูกฟ้องชู้ฟ้องร้องหย่าร้างอะไรแบบนี้ได้นะคะ พลังงานไพ่5ใบออกมาบอกอะไรเพิ่มเติมค่ะไพ่เป็นไพ่ของ Lover ค่ะนะคะไพ่ของ9คทาค่ะดูเหมือนไพ่จะชี้ชัดว่าชาวธาตุน้ำระวังไปเจอคนมีเจ้าของหรือคนที่ เขาก็เคลียร์เรื่องพันธะเก่าแฟนเก่าไม่ค่อยเรียบร้อย มีเรื่องของการเข้ามาและการกลับมาแล้วเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยจะชัดเจน เป็นชาวราศีกันไหมเป็นชาวราศีมีนหรือเปล่าเป็นชาวราศีเมถุนไหมนะคะเป็นชาวราศีกรกฎหรือเปล่านะ พลังงานไพ่5ใบค่อนข้างจะขึ้นมา1ข้อแรกถ้าคุณเป็นคนโสดระวังเจอคนมีเจ้าของ ระวังเจอคนที่เขาเลิกกับแฟนแล้วแหละแต่ยังไม่เคลียร์เรื่องแบบเอกสารพันธะ เจอเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็ไพ่วันนี้อาจจะหมายถึงการเคลียร์การตัดสินใจการเลือกใครคนใดคนหนึ่งก็ได้ หรือพูดถึงทิศทางความสัมพันธ์ก็ได้เช่นไม่ชัดเจนจะชัดเจนไหม ไม่เคลียร์ตัวเองจะเคลียร์ตัวเองไหมนะคะความไม่ลงตัวในความสัมพันธ์นี้มีแนวโน้มจะได้พัฒนาเป็นตัวจริงหรือสมหวังไหมนะคะอันนี้ตามพลังงานไพ่5ใบที่ขึ้นมานะ ดูซิว่า5ใบออกมาบอกอะไรเพิ่มเติมให้กับชาวธาตุน้ำนะคะ ถ้าใครไปอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่า 2-3 คน ไม่ชัดเจน ช้อยตัวเลือกโหช่วงเครียดเลยนะใช่ คือเป็นมุมที่แบบว่าคุณคงตั้งคำถามกับตัวเองอะว่าควรแบบอยากเคลียร์อยากไฟดีไหม หรืออยากรู้ทิศทางความสัมพันธ์เนี่ยควรถามเขาออกไปไหมหรือเขาจะเคลียร์ตัวเองได้ไหมนะ พลังงานไพ่ใบแรกค่ะนะคะใบแรกเป็นพลังงานไพ่ของ Devil ค่ะ Devil เป็นไพ่ของ รักซ้อนรักสามเศร้าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ดูสิ นะคะพลังงานดาวพฤหัสเดินดีมากนะอย่าไปอยู่ในมุมแบบลับๆซ้อนๆเลยแล้วปัดบอกว่าอะไรอย่าไปเลือกจะอยู่ในมุมแบบรักบังตาใช่ไหม พลังงานไพ่เป็นไพ่ของสี่ดาบค่ะสี่ดาบแปลว่าอะไรคะเก็บทรงเก็บอาการวางนิ่งวางเฉย นะคะไพ่เป็นไพ่ของ6เหรียญการให้และการได้รับควีนถือถ้วยค่ะการขอให้อยู่ในความสัมพันธ์แล้วก็ไพ่ของ5ถ้วยค่ะใจหนึ่งก็มีหวังใจหนึ่งก็ผิดหวังการรอคอยหรือการร้องขอไม่ประสบความสำเร็จแสดงว่าก็มีความเป็นไปได้ว่าเรื่องนี้ พอไปเจอโมเมนต์แบบ 2-3 คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนรักซ้อน แล้วก็จะมีการแบบขอให้อยู่ในความสัมพันธ์แล้วก็มีการตกผลึกด้วยนะว่าจะอยู่หรือไม่อยู่ดี นะคะซึ่งปัดว่าคุณคงไปเจอคนที่เขาก็ support ดูแลดีอะ take care ดีแบบนี้ได้ด้วยนะ ก็ด้วยไพ่ใบนี้ค่ะมีทั้งความรักแล้วก็มีทั้งความกังวลใจ มีทั้งความรัก ใจหนึ่งก็อยากอยู่แต่ใจหนึ่งก็กลัวรอแล้วจะผิดหวังใจหนึ่งอยากเดินออกไปแต่ก็รู้สึกรักแล้วก็เสน่หาแล้วก็รู้สึกแบบว่า ยังต้องการเขาอะ เป็นแบบนี้ได้นะ พูดถึงรักบังตารักบังตาก็มาเห็นไหม แล้วก็พูดถึงความรักที่แบบว่าเราควรจะเลือกตามพลังงานของดาวพฤหัสนะอันนี้เดวิลกับดาวเสาร์ทำงานเลยนะคะ งั้นในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกในไทม์ไลน์ช่วงเดือนมกราคมค่ะคงเป็นไทม์ไลน์ที่คุณค่อนข้างจะมีความคิดมากความกังวลใจ มากๆอันเกี่ยวข้องกับ choice ตัวเลือกความสัมพันธ์ที่ไม่เคลียร์หรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ก็คงจะเป็นจุดที่คุณคงตกผลึกว่าควรจะต้อง fighting ตั้งคำถามดีไหมว่าจะชัดเจนไหมหรือมีทิศทางความสัมพันธ์อย่างไรหรือเรื่องนี้ก็คงจะตั้งคำถามกับตัวเองว่าควรจะรอดีไหม หรือบางคนอาจจะ fade ตัวเองไปแล้วก็ได้นะเราก็ตั้งคำถามว่าเขาจะกลับมาไหมเพราะว่าไพ่ในวันนี้ก็มีความเป็นไปได้ว่า อาจจะเจอความนิ่งหรือความเงียบแต่ยังทักทายกันอยู่ แล้วก็หวังว่าเขาจะกลับมา แต่มันเป็นความหวังไงที่เราไม่สามารถจะไป action อะไรได้เรียกร้องอะไรได้ทำอะไรได้มากมายอะไรแบบนี้ไม่ขนาดนั้นนะคะ ดูจะไปเจอคนที่ อยากมีเราแบบลับๆแต่ก็อุปถัมภ์นะจ๊ะอุปถัมภ์ support อุปถัมภ์ support ดูแลนะที่ปัดบอกไปนะ ดูสิว่าพลังงานไพ่ความคิดความรู้สึกของคนรักคนรู้ใจเขาคิดเขารู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุน้ำบ้างนะคะ พลังงานไพ่ความคิดความรู้สึกของคนรักคนรู้ใจเขาคิดเขารู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุน้ำบ้าง ใบแรกค่ะใบแรกเป็นพลังงานไพ่ของเด็กถือดาบค่ะเด็กถือดาบอยู่ในระหว่างการตัดสินใจจะเลือกหรือไม่เลือกจะคบหรือไม่คบ อัศวินถือกระทา อัศวินถือกระทาควีนถือกระทา2ถ้วยค่ะแล้วก็พลังงานไพ่เป็นไพ่ของเดอะซันโอ้ว้าวนะ อันนี้ปัดว่าถ้าพูดถึงความรักก็รักจริงอะชอบจริงรักจริงดูตัดสินใจดูเลือก ดูชอบจริงจังดูรักจริงจังดูอยากให้เป็นภาพอนาคตแต่เคลียร์ตัวเองไม่ได้หรือเปล่า หรือ ถ้าถามเรื่องแบบการตัดสินใจ อันเกี่ยวข้องกับความชัดเจน อีกฝ่ายหนึ่งคือชัดเจนอีกฝ่ายหนึ่งไม่พร้อมจะชัดเจนหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องให้ดูเพิ่มเติมนะ เพราะฉะนั้นพลังงานไพ่ที่ขึ้นมาถ้าถามว่า ความคิดความรู้สึกของคนรักคนรู้ใจที่เขามีต่อชาวธาตุน้ำก็เป็นโมเมนต์คือเขาก็รักเขาก็ชอบชาวธาตุน้ำมากๆก็อยู่ที่ว่าชาวธาตุน้ำเนี่ยรักชอบเขาเหมือนที่เขารักชอบชาวธาตุน้ำด้วยหรือเปล่านะ เพราะว่าด้วยพลังงานไพ่ในตอนนี้เวลานี้ เป็นมุมที่อาจจะ vice versa กันได้เช่นชาวธาตุน้ำอยากเคลียร์อยาก fight อยากชัดเจนแต่ทางเขาไม่ชัดเจนไหมหรือเขาว่าอยากชัดเจนแบบเบอร์แรงมากแต่ชาวธาตุน้ำไม่สามารถเคลียร์ตัวเองหรือไม่สามารถให้ความชัดเจนได้หรือเปล่า ไม่สามารถทำที่ตามที่ร้องขอได้ แต่ว่าก็อยากให้เขาอยู่ในความสัมพันธ์หรือเปล่าน้ำค่ะ เป็นไพ่ที่พูดถึงแบบการอยากจะกลับมาขอคืนดีในความสัมพันธ์ก็ได้ด้วยนะ แล้วก็อยู่ที่ว่าอีกคนนึงจะตัดสินใจยังไง เพราะมันก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีความแบบคาราคาซังไม่เคลียร์ยุ่งยากอยู่ในนั้นนะ นะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถ้าโสดกับโสดมาเจอกันก็ชัดเจนแจ่มแจ้งแจ๋วแหววเดินหน้ากันไปอะ รักกันดีอยู่ก็ข้ามคลิปวิดีโอนี้ไปก็ได้ แต่ถ้าเกิดใครไปเจอปัญหาแบบความไม่ชัดเจน คนไม่ค่อยเคลียร์ การกลับมาในความสัมพันธ์แบบไม่ค่อยเคลียร์ 2-3 คน ไปเจอความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับ คนที่ไม่สามารถที่จะเคลียร์ตัวเองได้ แล้วยังอยากให้เราอยู่ในความสัมพันธ์นะ อีกคนนึงอยากชัดเจน อีกคนนึงไม่อยากชัดเจน อีกคนนึงอยากให้เคลียร์ อีกคนนึงเคลียร์ไม่ได้ อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ดูดวงส่วนตัวไปแล้วกันเนาะนะ แต่ไพ่วันนี้ค่อนข้างจะมีแนวโน้มว่ามีความรักอยู่ในนั้นแหละนะคะ มีความรักอยู่ในนั้น มีความถูกสเปคถูกใจอยู่ในนั้น มีความอยากประสบความสำเร็จอยู่ในนั้น มีความอยากเดินหน้าความสัมพันธ์ในรูปแบบอนาคตอยู่ในนั้น แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ไทม์ไลน์นี้ไงที่แบบว่าจะลงตัวขนาดนั้น พลังงานไพ่5ใบออกมาบอกอะไรเพิ่มเติมให้กับชาวธาตุน้ำนะคะ ใบแรกค่ะ ใบแรกเป็นพลังงานไพ่ของ1ดาบค่ะ การตัดสินใจและการเลือก ว้าว 5คทาค่ะ ไม่เลือก เลือกไม่ได้ <laughs> สองคนในเวลาเดียวกัน ไม่เลือก เลือกไม่ได้ Justice ค่ะ ขึ้นเหมือนกันเลยอ่ะ แล้วก็ไพ่เป็น9คทาค่ะ พันธะเก่าแฟนเก่า ว้าว แบบว่าคงเป็นช่วงเวลาที่ชาวธาตุน้ำกับคนรักคนรู้ใจ จะต้องมีการคุยเคลียร์เรื่องพันธะเก่า แฟนเก่า พ่อแม่ เคลียร์อะไรที่มันดูเป็นอุปสรรคปัญหาไม่ลงตัวของเราสองคนน่ะ ต้องมีการคุยหรือการเคลียร์แน่นอนเลย แล้วมันมีการตัดสินใจและการเลือกและการหาทางออกไง แล้วก็มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องการความชัดเจนมากๆ หรือลงตัวมากๆ แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็น่าจะยังให้ไม่ได้ และแต่ก็อยากให้เธออยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีช่วงเวลาแบบขอเวลา ใช้คำว่าขอเวลานะ ขอเวลา เป็นช่วงของการขอเวลา ก็อยู่ที่ว่าชาวธาตุน้ำขอเขาหรือเขาขอชาวธาตุน้ำนะ ดูเป็นแบบนั้นนะคะวันชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกพลังงานไพ่ที่ขึ้นมาในตอนนี้ก็เป็นเรื่องของความรักค่ะ แต่ว่ามันก็ต้องเน้นเรื่องความเคลียร์ความชัดเจนด้วย ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ไม่ชัดเจน ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ไม่เคลียร์ แต่นี่คือจังหวะที่จะต้องเอาทุกประเด็นปัญหา และความไม่เคลียร์ความไม่ชัดเจนขึ้นมาคุยขึ้นมาตัดสินใจ ขึ้นมาหาทางออกนะคะ บางทีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องงามยามดีค่ะ แต่ว่าโชคชะตาเหมือนจะนำพาคุณมาถึงจุดที่แบบว่า ต้องตัดสินใจแล้วต้องเลือกแล้วต้องเคลียร์แล้วนะไพ่มี9คทาเหมือนกันมี Justice เหมือนกัน ชัดเจนพันธะเก่าแฟนเก่า หรือพ่อแม่ครอบครัวมีอิทธิพลในความสัมพันธ์ นะคะ เรื่องของความสัมพันธ์ที่มีอุปสรรคปัญหา แล้วก็จะต้องมีการตัดสินใจหรือหาทางออกนะคะ ถ้าเป็นเรื่องแบบว่าชีวิตคู่แล้วมีเรื่องแบบรักซ้อนเข้ามา ไทม์ไลน์นี้ก็คงเป็นไทม์ไลน์ที่คงจะต้อง คุยกันแหละว่าตัวเราจะไปต่อกันในความสัมพันธ์ไหมเธอจะเลือกใครเธอจะหย่ากับฉันไปเลือกอีกคนนึงหรือว่าเธอจะเลิกลากับอีกคนนึงนะคะแล้วเดินหน้าไปกับฉันอะไรแบบนี้นะก็จะเป็นทรงประมาณนี้ได้นะคะยกตัวอย่างเพื่อความเข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะงั้นก็ไปดูในความเป็นจริงค่ะว่าชาวธาตุน้ำในไทม์ไลน์นี้เราอยู่มุมไหน มุมรอเขาเคลียร์ตัวเองหรือมุมที่เราจะต้องไปเคลียร์ตัวเองเพื่อเขานะแต่คงจะ มีความยากพอสมควรเพราะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ไม่น่าจะเคลียร์ตัวเองได้ไม่ใช่จังหวะที่จะเคลียร์ตัวเองได้นะคะ เดี๋ยวดูไพ่ของวันแล้วก็ราศีค่ะว่าคนเกิดวันอะไรหรือราศีอะไรมีอิทธิพลในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมกุมเมถุนตุลนะคะ ใบแรกค่ะนะ ไพ่ของวัน ไพ่เป็นคนเกิดวันพฤหัสค่ะคนเกิดวันศุกร์ค่ะคนเกิดวันอังคารและคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ไพ่ของราศีค่ะราศีอะไรมีอิทธิพลในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์กับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกบ้างนะคะ ไพ่เป็นไพ่ของชาวราศีกรกฎค่ะคนเกิดในเดือนกรกฎก็จะมีสีเนาะราศีกันค่ะนะคะ ราศีมีนค่ะแล้วก็มีนกับ กันก็ขึ้นอยู่แล้วนะคะพฤษภค่ะพฤษภนะคะชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะชาวราศีมีนค่ะชาวราศีพิจิกค่ะชาวราศีเมถุนนะคะแล้วก็ มีกรกฎใช่ไหมกรกฎนะคะอยู่ในหน้าไพ่ด้วยใครที่ดิวอยู่อันนี้กรกฎนะคะใครที่ดิวอยู่กับ4ราศีนี้หรือคนเกิดใน4เดือนนี้หรือ4วันนี้นะสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์ pathora99 นะคะมาดูดวงตามวันเดือนปีเกิดประกอบไพ่ทาโร่ค่ะวันเดือนปีเกิดก็จะตอบว่าเราเป็นเนื้อคู่กันไหมเป็นเนื้อคู่กันแบบไหน เรื่องราวความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรเข้าใจดวงเขาเข้าใจดวงเราเดินกับมันได้ถูกที่ถูกทางถูกเวลาชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกถ้ามาดูดวงส่วนตัวก็คงจะตั้งคำถามนะเลยว่าโอปัดการอยากเคลียร์อยากไฟอยากชัดเจนจะมีผลเป็นอย่างไรนะคะหรือรอการเคลียร์ตัวเองนะจะประสบความสำเร็จไหมนะเขาคิดเขารู้สึกอย่างไรกับเรานะแต่ไพ่วันนี้ก็ค่อนข้างจะชัดเจนว่าเขาจริงจังอะแต่เขาเคลียร์ตัวเองไม่ได้หรือเปล่านะอย่างที่ผัดบอกไปใช่ไหมนะเราก็คงอยากจะรู้ว่าควรจะรอไหมเราไปตกเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไม่ประสบความสำเร็จหรือเปล่าถ้ารอนานหรือเปล่า นะคะถ้าเป็นมุมซ้อนถามแอดมินให้เรียบร้อยก่อนดูดวงนะคะมุมซ้อนมุมมาทีหลัง คำถามที่จะไม่ตอบให้เช่นเขาจะเลิกกับภรรยาสามีเขามาเลือกเราไหมเงี้ยจะไม่ตอบให้นะไปดูคุณภาพคู่เราได้เลยนะถ้าคุณภาพคู่เราเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ชัดเจนระยะยาวถ้าคุณภาพคู่เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไม่ประสบความสำเร็จก็ถอนตัวได้เลยไปเลือกคนใหม่ไปตามพลังงานของดาวพฤหัสก็จะดีกว่านะหรือถ้าเราอยู่ในโมเมนต์ของคนที่แบบเขาอะเลิกกับแฟนแล้วเลิกกับคู่แล้วแต่ยังไม่สามารถจะเขียนใบหย่าได้เราก็จะตั้งคำถามว่า มันจะมีปัญหาอะไรตามมาไหมหรือว่าสุดท้ายแล้วเรื่องนี้จะสมหวังได้ไหมก็ต้องไปดูที่ความเป็นเนื้อคู่หรือคุณภาพคู่ประกอบนะคะรวมถึงไปดูแนวโน้มดวงในปัจจุบันว่าเหมาะไหมกับการที่เราจะพูดถึงการอยากเคลียร์อยากไฟอยากชัดเจนนะคะหรือใครที่มีปัญหาความสัมพันธ์แล้วจะคุยเรื่องการตัดสินใจการเลือกการหย่าหรือปัญหารักซ้อนเรื่องนี้จะไปในทิศทางที่ดีหรือไม่ดีอันนี้ก็ต้องดูที่ความเป็นจริงเพิ่มเติมเพราะอะไรเพราะไพ่อะให้นัยยะว่าอยากให้อยู่อะแต่ไม่สามารถทำตามความเรียกร้องได้ นะคะอุปถัมภ์ช่วยเหลือแหละแต่ไม่สามารถมีสถานะหรือชัดเจนได้รักแหละแต่ว่ามันไม่ลงตัวมันไม่เคลียร์นะคะนะไพ่จะดูเป็นทรงนี้นะคะ คำถามยอดฮิตคำถามแรกค่ะอ้อปัดเราเจอเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่เคลียร์หรือไม่ชัดเจนจริงๆดูซิว่าไพ่ให้คำแนะนำว่าอย่างไรนะไพ่เป็นไพ่ของ9เหรียญค่ะ9เหรียญไพ่เป็นไพ่ของ4เหรียญค่ะ4เหรียญ9เหรียญ เหมือนคุณจะจับสังเกตได้อะว่าคนคนนี้ไม่น่าจะเลือกใคร ไม่น่าจะเลือกใคร จับสังเกตได้ว่าคนคนนี้ไม่น่าจะเลือกใคร ไพ่เป็นเดนค่ะเป็นไพ่ของชาวราศีพิจิกชาวราศีพิจิกไม่น่าจะเลือกใครแบบนี้หรือเปล่านะ หรือนะเขาจะขอเวลาในการตัดสินใจหรือเลือกก็ยังไม่เลือกใครอยู่ดีแหละนะขอเวลาในการตัดสินใจหรือเลือก มังกรพฤษภพิจิกค่ะ เป็นกลุ่ม3ราศีที่ใช้เวลาในการตัดสินใจและการเลือก เป็นกลุ่มที่ไม่ชอบให้มีความกดดันในความสัมพันธ์เป็นกลุ่มที่มีโอกาสจะใช้เรื่องตรรกะและเหตุผลมากกว่าความรู้สึกเป็นกลุ่มที่ support ดูแลอุปถัมภ์ช่วยเหลือได้แต่ อย่ามาเร่งรัด <laughs> อย่ามากดดันนะจะต้องเวลาต้องถึงเวลาที่มันสุกงอมหรือเขาพร้อมเนี่ยดูไพ่ก็จะให้คำแนะนำแบบเดียวกับที่ปัดพูดไปทั้งหมดแล้วค่ะว่าเขา support ได้เขาดูแลได้แต่ไลฟ์สไตล์ความรักความสัมพันธ์ของเขาอะค่ะ เขาจะเป็นคนที่เลือกเองเขาจะยังไม่ใช่เลือกใคร นะคะเพราะฉะนั้นใครที่ไปเจอเรื่องของ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะไปเจอเรื่องความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไปเจอเรื่องของความสัมพันธ์ไม่เคลียร์ ก็มีได้แค่คำว่าอดทน นะอดทนประคับประคองรอเวลา10คทาแปลว่ายากช้านานค่ะเลือกยากเลือกช้าเลือกนานเลือกนาน ต้องอดทนต้องใช้เวลา ไหวไหมนะ <laughs> ตามนี้เลยนะไหวไหมดูเขาก็พยายามจะทำให้คุณไหว เป็นแบบนั้นนะปัดมองว่าเขาก็พยายามจะทำให้คุณไหว แต่เขาเหมือนจะอยากจะทำให้ เวลาทำให้อะไรดีขึ้นก็ได้นะนะอะไรแบบนี้ก็ได้นะเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้คำแนะนำของไพ่ก็ค่อนข้างจะให้ความชัดเจนนะ ไม่จบก็ต้องอดทนนะ เพราะเขาอาจจะไม่ได้เลือกใครหรือว่ายังไม่ได้เลือกใครเร็วๆนี้ประมาณนี้นะคะหรือไม่สามารถจะเคลียร์ตัวเองได้เร็วๆนี้เราจะจบไปเลยไหมนะคะเราจะจบไปเลยไหมหรือว่าเราจะอดทนรอนะคะ คำถามต่อมาค่ะออบัตถ้าเราเลือก เริ่มต้นใหม่อะ เลือกไม่รอ เลือกไม่รอ เลือกไปเริ่มต้นใหม่ดูไพ่ตอบว่าอะไรนะ ไพ่เป็นไพ่ของ10ดาบค่ะดูไพ่มาตรงคำถามจังเลยเลือกไม่รอใช่ไหม1ถ้วยค่ะจบแล้วเริ่มต้นใหม่อ่ะเรื่องไม่รอ ไพ่เป็นไพ่ของเดอะฟูค่ะนะคะไพ่เป็นเด็กถือดาบค่ะแล้วก็ไพ่เป็นไพ่ของ7ถ้วยค่ะไพ่ก็บอกว่าคุณก็เลือกได้นี่ คุณมีช้อยหรือมีตัวเลือกมีคนใหม่ๆเข้ามาให้เลือก คุณเลือกที่จะไปเริ่มต้นใหม่คุณก็สามารถที่จะไปเลือกสิ่งใหม่ๆสิ่งที่ใช่สำหรับคุณได้ไพ่ตอบแบบนี้นะ ไปเป็นแบบสวยรวยเก่งมีอิสระเลือกได้เป็นตัวของตัวเองไม่จำเป็นต้องมาอยู่ในมุมของความสัมพันธ์ที่คลุมเครือไม่ชัดเจนหรือว่า จะอยู่ก็ได้แต่ว่าเราต้องรับข้อดีข้อเสียให้ได้ใช่ไหมแต่ถ้าเราไม่อยู่อ่ะเรา move on ได้ไหม move on ได้ค่ะมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์ให้เราเลือกหรือเราจะไปเลือกใครก็ได้อ่ะนี่ตอบตามไพ่เลยนะ แต่ข้อควรระวังคืออะไรความเป็นชาวธาตุน้ำใจอ่อนนะเจอเขายื้อนิดหน่อยก็อ่อนไหวแล้วอะ แล้วดูเขาก็จะยื้อด้วยใช่ไหมไม่มีคำพูดไหนเลยนะที่ปัดบอกว่าเขาจะปล่อยเราไป เขาจะมีวิธีการที่จะทำให้เราอยู่ในความสัมพันธ์ได้หรือรอได้นะนี่ตัวเราเองนี่แหละนะที่จะรอไปกังวลไปนะคะถ้าไปเริ่มต้นใหม่ก็เริ่มได้นะคะ อ๋อปัดถ้าเราเลือกที่จะรอล่ะ เรื่องนี้นะพลังงานไพ่บอกว่าอะไรนะไพ่เป็นไพ่ของไฮโรแฟนต์ค่ะ อาจจะเลือกไปทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันให้มากหน่อยนะคะ ไพ่เป็นไพ่ของ7เหรียญค่ะก็ใช้เวลาเป็นคำตอบ ไพ่เป็นอัศวินถือเหรียญค่ะอันนี้มุมรอนะมุมรอค่ะอาจจะต้องหลีกเลี่ยงด้านความขัดแย้งด้วยค่ะแล้วก็ไพ่เป็นไพ่ของ9ดาบ ไพ่บอกว่าต้องไปทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันมากนะเพราะอาจจะรอนานหน่อย แล้วก็ในระหว่างรอเราจะเจอบททดสอบที่โคตรจะเครียดเลยที่แบบขัดแย้งกันมากด้วย เราจะกลับมาอยู่ในจุดเนี้ยตลอดเวลาเลยก็คือย้อนแย้งกับตัวเองอะ คือความรู้ผิดชอบชั่วดีมันก็ทำงานแต่รักก็บังตาทำให้เราอยู่ในความไม่ชัดเจนอยู่ในความไม่เคลียร์ นะคะอันนี้พูดตามเนื้อเรื่องนี้นะวันนี้เป็นมุมไม่ชัดเจนมุมไม่เคลียร์มุมของความสัมพันธ์ที่ไม่ยอมปักหมุดมุมของความสัมพันธ์ที่ไปเจอคนมีช้อยมีตัวเลือกมุมของความสัมพันธ์ที่เราไม่สามารถจะไปทำอะไรได้นอกจากรับสภาพเรียกร้องอะไรก็ไม่ได้อยากจะไปเขาก็จะให้อยู่ นะคะโมเมนต์จะเป็นแบบนี้พอจังหวะเนี้ยก็เป็นจังหวะที่แบบอยากคุยอยากเคลียร์อยากเจอความยุติธรรมในความสัมพันธ์อยากเจอความถูกต้องในความสัมพันธ์อยากเจอภาพอนาคตจะได้ไหมเขาก็ตอบคุณมาเลยค่ะฉันรักเธอฉันเลือกเธอแต่ฉันเคลียร์ตัวเองไม่ได้เธอรอฉันหน่อยได้ไหม เธอรับกับตรงนี้ก่อนได้ไหมอะไรแบบนี้นะมันก็เป็นอะไรที่เราแบบมันจะย้อนแย้งกับตัวเองอะศีลธรรมความถูกต้องมันก็ทำงานในตัวเราตัวเราก็เดินหน้าความสัมพันธ์ไปแบบหนึ่งเราก็อาจจะต้องไปทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกับเขามากหน่อย กับสองคือว่าเวลามันก็เป็นคำตอบแหละเราก็ต้องคัดกรองว่าตกลงแล้วเราอยู่ในความเป็นเนื้อคู่กันเป็นคู่บุญกันอยู่ในศีลธรรมความถูกต้องที่ดีต่อกันหรือว่ายิ่งอยู่ยิ่งเป็นประเด็นเป็นปัญหาต่อกันนะแล้วก็ไพ่บอกว่าระวังความเครียดระวังปัญหาความขัดแย้งระวังความยุ่งยากเหมือนอารมณ์แบบรักไปแล้วสุดท้ายแล้วเราก็จะขัดแย้งกันไม่ลงตัวกันแบบนี้ได้แล้วเดี๋ยวก็จะกลับมาถึงจุดที่แบบ อยากเลิกอยู่ดีอยากจบอยู่ดีนะคะเพราะว่าคิดมากและกังวลใจนะคะ พลังงานไพ่คำแนะนำและบทสรุปของชาวธาตุน้ำเหมือนไพ่จะไม่ค่อยเอื้ออำนวยให้ชาวธาตุน้ำอะค่ะอยู่ในมุมแบบรักซ้อนรักสามเศร้าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนซึ่งปัดพูดไปตั้งแต่ตอนต้นคลิป ไพ่ The Empress ขึ้นไพ่ของคิงถือดาบแปลว่าเราเป็นเนื้อคู่กันไหมไม่นะ The Empress แปลว่าคู่ผัวตัวเมียแม่ของลูกคนที่เราจะแต่งงานอยู่ด้วยกันตลอดชีวิตเป็นคู่บุญเป็นคู่ครองขึ้นคิงถือดาบใช่ไหมไม่ใช่ ปักหมุดได้ไหมไม่แปดถ้วยแปลว่า move on ค่ะ ไพ่ World ค่ะรักออนไลน์หรือชาวต่างชาติหรือรักทางไกลและไพ่เป็น6ถ้วยค่ะ Energy ไพ่ในวันนี้ก็ค่อนข้างจะมีความชัดเจนว่าเราอาจจะต้องแบบ เหมือนรักและผูกพันแต่เป็นตัวจริงไม่ได้ หรือเรื่องนี้ move on เพราะเขาไม่สามารถให้เราเป็นตัวจริงได้ บางทีเราก็ต้องอยู่ในความแบบเขาเรียกว่าอะไรนะอุปถัมภ์ช่วยเหลือกันแต่ไม่สามารถเป็นตัวจริงได้นะโมเมนต์แบบนี้ได้ ดูเป็น energy ไพ่ที่ให้คำแนะนำและบทสรุปแบบให้เราเข้าใจในมุมเหมือนที่ปัดพูดไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปค่ะมีเรื่องของความรักอยู่ในนั้นมีเรื่องของความจริงใจอยู่ในนั้นแต่ว่าวิบากกรรมความรักไม่ได้ทำให้เราลงตัวในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ถ้าเราจะเดินหน้าไปต่อมันมีข้อดีข้อเสียให้เรารับ นะคะเพราะฉะนั้นจะชั่งน้ำหนักดีเสียอย่างไรก็ขอให้รักตัวเองด้วยนะคะแล้วก็ ในไพ่วันนี้นะคะก็เป็นโมเมนต์ว่าถ้าเราอยากจะเจอรักที่แบบว่าอุปถัมภ์ช่วยเหลือเป็นครอบครัวรักที่ดีเนื้อคู่ เราเจอได้นะคะเราเดินหน้าไปข้างหน้าเราก็สามารถที่จะเจอได้นะคะ พลังงานไพ่คำแนะนำของนางฟ้าบอกว่าอะไรกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะใบแรกค่ะใบแรกเป็นไพ่ของ calling your soulmate ค่ะไพ่บอกว่าให้เราไปไหว้พระขอพรในเรื่องของความรักว้าวนะ นะคะไพ่เป็นไพ่ของ keep an open mind ค่ะขอให้ใจกว้างอะเนื้อคู่ของเราอาจจะแบบว่าไม่ค่อยเหมือนคนอื่นมาตามเนื้อเรื่องเลยนะแม่เนาะ เหมือนเราจะไปเจอคนที่มีเงื่อนไขกติกาจริงๆคำว่าก้าวกระทากับ justice เนี่ยพันธะเก่าแฟนเก่าพ่อแม่ครอบครัว นะหรือเกี่ยวข้องกับเอกสารเชื้อชาติก็ได้อะอะไรแบบเนี้ยหรือไปเจอคนที่เขาแบบว่า มีแนวโน้มจะมีหลายคนในเวลาเดียวกันแล้วอาจจะมาก่อนแต่กลายเป็นคนมาทีหลังเพราะว่าวัฒนธรรมของเขาครอบครัวของเขาต้องเลือกแต่งงานตามที่พ่อแม่เลือกให้อะไรแบบนี้ได้นะโมเมนต์ก็กลายเป็นว่าไพ่วันนี้ก็บอกว่าไหว้พระขอพรในเรื่องของความรักเนื้อคู่คู่ครองนะแล้วก็บางทีเราก็อาจจะต้องใจกว้างกับเรื่องของเนื้อคู่คู่ครองของเราเพราะว่าอาจจะไม่ได้เป็นไปตามสเปคตามไทยที่เราต้องการ นะก็จะเหมือนที่ปัดพูดมาตอนต้นคลิปอะบางทีมันอาจจะเป็นพวกเป็นกลุ่มว่ารับข้อดีข้อเสียรับได้ไปต่อรับไม่ได้ก็อย่าไปค่ะนะไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองไปมีความเสี่ยงเนาะเราสามารถเจอรักที่ดีได้นะคะแต่ความรักอะ ปัดบอกเลยนะ ชาวธาตุน้ำไทม์ไลน์นี้ความรักคือความรัก ความรักคือความรู้สึกคืออารมณ์คือความรู้สึก inner ด้านความรักมันไม่มีเหตุผล มันไม่มีบัญญัติไตรยางศ์มันไม่มีการกำหนดกฎเกณฑ์มันคือความรักความรู้สึกที่เรามีต่อคนคนหนึ่งรู้หมดอะนะคะรู้หมดว่าเอ้ย ติดอะไรเป็นประเด็นอะไรแต่รักอะนะเป็นแบบนี้ได้นะคะพลังงานไพ่ต่อมาค่ะ ไพ่เป็นไพ่ของค่ะ Relate your exit ค่ะเคลียร์พลังงานเก่าๆเดิมๆก็คงต้องเคลียร์แล้วไหมอะ คือดูไพ่ให้ความปล่อยวางค่ะ ปล่อยวางยอมรับกับคนที่เราเจอแล้วไปทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน หรือไม่ก็ปล่อยวางเขาไปเลยไปรอเจอคู่ครองใหม่ๆมาตามพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะแปลให้ตามนี้เลยนะอยู่ที่ว่าชาวละธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกจะเลือกเอาละกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวธาตุน้ำทุกคนทุกท่านค่ะใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์ pathora99 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า